อืมเก่งมากลูก เกลือดำชั้นนี้ลูกเรียงเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ อืมเก่งมากลูก หันสติกเกอร์ออกมาดูข้างนอกด้วยนะครับ หันสติกเกอร์ออกมาด้วยนะ
โอ้โอ
อืม หันสติกเกอร์ออกมาอย่างนี้นี่เวลาเรียง นี่หันออกมาแบบนี้ หันหมดยังลูกเอาเรียงให้หมดครับ
นะ
อืม เรียงเองทั้งหมดเลย เกลือดำหนึ่งลัง อ่า เก่งมากครับ เหมือนกันไหมลูก
เหมือนกัน
เหมือนกันมันจะตกไหมนั่นน่ะ
ไม่ตกครับ
ไม่ตก ตรงนี้ว่างนะลูก
อันนี้
อืม ไม่ตกใช่ไหมครับ
ไม่ตกเออย่า
อืม หันสติกเกอร์ออกมาด้วย หมดยังครับ
หมดแล้วครับ
เก่งมาก เอากล่องไปเก็บลูก เก่งมากครับ อืม เก่งมาก อ่า เก่งมาก